ไปเหี้ยกระโดดลงไปจะพังแล้ว
ตีไล่เวทเสียตีไล่เวท
ตีไล่
ไล่เวท
ไอ้โดดลงไปวะ
กูรู้แล้วตรงไหนกูรู้แล้วไอ้สัตว์ ตรงไหนถึงจะมันแจ็ค
ลงไม้อ่ะ
ไม่เนี่ยอุโมงค์นี่คนละฝั่งไอ้สัตว์ อุโมงค์ทางรถไฟ มึงจะรีบไปไหนแล้วไอ้เฮียนี่
ควันนั้นขโมงแล้ว
ทางมีแต่ขี่ใหญ่
ส่งจีให้เฮียบ๊อบดิสัตว์คนละฝั่งเลยสัตว์ จบไปเฮีย
ไม่ต้องแดกหรอกเหรอก็ไป
แล้วแดกมาอีกลุง
ว่ามันมามันใจอยู่แล้ว
มาปั๊บ
ไม่ต้องถ่ายส่งจีให้บ๊อบไปเลย
ฉันมาหาไอ้เปรต
มันคงรู้แล้วไอ้เฮียว่าอยากมันอ่ะ
ส่งแล้ว
แดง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 
โคตรแคบเลยอ่ะตอนนี้แบบเลยนัวเลยอ่ะ
แมปจัดเปลี่ยนแมปใหม่แมปใหม่แมปใหม่ ใครไม่ชุบเพื่อนไม่เก็บธงนะศาสตร์
จุบกูหมดแล้วจุบสองไฟ มีแบ่งปะ
มึงไม่พูดที่เลเบลหรอครับมึงเริ่มพูดที่ใส่มาพูดตรงนี้
กูมีเลขอะไรมากูมีอันนึง
ครับลุง
ส่งมาแล้วครับ
เลข273ครับ
รถไฟมาตายหมดเอารถไฟกลับมาวิ่งเนี่ยในรอบ50 ปีอะไรเงี้ย
ครับ
ลุงมันน่ามีรถไฟขับผ่านเนาะ ไอ้ที่เราศึกสู้ในรถไฟอ่ะไอ้ที่โคตรเท่อะ
ใครส่งข้อความบอกมันแจ็คเหรอ
สู้รถไฟอ่ะคิดดูดิยืนสู้หลังคารถไฟอ่ะไอ้เหี้ย
จุบเพื่อนได้
มันทำได้ปะมันทำได้ปะ
ถ้าเราโดนอุ้มเราโดนเอ๋อหน้าเยอะด้วยสัตว์
เชี่ยแล้วเราจะออกไงวะน่ะอ๋ออีกทางนึง
ไอ้น้องมึงให้พี่ไปอยู่บนหัวก่อนได้ปะล่ะพี่จะได้ ขับรถออกไปก่อน ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจอดรถข้างๆนี้เผื่อเพื่อนจะออกไอ้เหี้ยเพื่อนจะออกใครที่จอดรถได้น่าจอดข้างๆไหม
เออจอดข้างเลย
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนจอดสมมติอุ้มได้เราชนะ
เฮ้ยพี่มีระเบิดสตันนี่หว่า โดนหมดแน่ไอ้เหี้ย
จอดไกลไปไอ้เหี้ย
ไอ้ที่เสียแซงที่เหี้ยเหี้ยไทยอ่ะเสียแซงที่เหี้ย
ทะเลาะกันก็จะตีกันเลย
ไม่เป็นไรนะไอ้ไทยแห่ถ้าเป็น
ยิงยาฮิวป่ะนั่น
มันมาจากทางนู้นนะมึงไม่ได้มาจากทางหลังเรา ทางนู้น ไม่มาหรอกตำรวจอ่ะ เจอผม ทำไมคนเราดูน้อยๆมันก็มาอย่างนี้อยู่แล้วฮะ เฮ้ยจริงกูว่าขยับรถไปตรงนู้นดีกว่าไหม
ที่เป็นผู้ชายสองคน
คนละฝั่งกับแม่งไหมเอาปะ
ใช่ไหมเกม
ใช่ใช่
มึงว่าไงอ่ะเปลี่ยนแมปไปให้มันเล่นตรงกลางนี้ไหมแล้วเราไปอยู่ตรงนู้นปะ
โอ้แคบจัดเลยนะลุง
มันแคบจัดไปปะ
มันกระโดดลง
ผมว่าถ้ากระโดดมันหล่นล่างแน่ลุง
ไม่ถ้าเราคิดว่าเราจะสู้ไม่ได้เราก็โดดลงไปเลยอะ
เนี่ย
เอาปะ
ชนะบันๆเลยอะ
ไปข้างหน้าไปไปข้างหน้าไป
ตายนะเสียตีถ้าโดดลงไปอ่ะ
ก็ตายไงไอ้เหี้ยถ้าหมายถึงว่ามึงไม่ไหวมึงก็ยอมโดนอุ้มเหรอ หมายถึงว่ามึงเหลือคนเดียวแล้วมึงโดดไปเลย
ใช่ปะ ไปเอารถไปจะขยับไปข้างหน้า
ฝั่งนู้นนี่เราไปฝั่งนู้น
หรือเปล่า
เออไอ้บ๊อบไปแจ้งตำรวจด้วยป่ะเนี่ย
ยอเหมือน
ถ้าผมโดนก็เรียกตำรวจด้วยอะไรเงี้ย
มีคนโดดลงไปแน่เลยวะ
อย่ากระโดดบ่อยนะไอสัตว์ อย่ากระโดดลงไปกันนะอย่ากระโดดบ่อยกันนะพวกมึงอ่ะ
เมื่อกี้เสียงบอกผมได้ยินอยู่ หน่อยๆครับ ดูทางนู้นสิ มากเลยนะ ปากของตรงนั้น
ตกลงไปอ่ะ
ต่อชิบหาย นี่เป็นศึกสุดท้ายระหว่างเรา ใครตายเท่ากับจบโล ชีวิตเดียว
จบโล
ฮะ
น้ำลึกไหมครับลุง
ใครตายเท่ากับจบโล ชีวิตเดียว
โดดน้ำเลยแล้วกัน
ศึกนี้เป็นศึกสุดท้าย
กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านกลับบ้านจานวิ่งบอกกลับบ้าน
ตายแล้วกับจบโล
มันจะมีคนแรกกับเราปะวะแบบว่าชีวิตเดียวอ่ะโดนแทงแล้วกับตายเลย เหมือนชีวิตจริงอ่ะ
ก็สุดท้าย
นี่ไงสะพานข้ามแม่น้ำแคว เหมือนเลย ทัศนศึกษา เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับอันนี้ไม่ใช่ความรู้แล้วครับ
ไม่เขาใช้เราทำใช่ไหมล่ะ เขาใช้เราทำ
ใช่ลูก
ตอนนั้นเขาตีกับ ญี่ปุ่นตีกับทางโน้นสงครามโลกอ่ะ
ใช่
แล้วเราให้เขาสร้าง
โดยหยาดเหงื่อแรงงานของเฉลยศึก
แล้วตอนนั้นมันในนี่ด้วยติดโรคเนี่ยใช่ป่ะช่วงนั้นติดโรคล้มตายกันเยอะด้วย
ลุงคุยกับใครครับ
น่ากูถามเฉยว่ามันมีโรคด้วยไงตอนนั้นที่เขาล้มป่วยกันอ่ะ
โรคนี้ผมไม่มั่นใจ
มี ติดโรคจากกระแสแม่น้ำอ่ะ
ผีพราย
ไอ้จุกไปเที่ยวทะเลวะ
ผีพราย
อ่ะไอ้จุกไปเที่ยวทะเลวะ
ผีพราย
ไอ้บอกกูไปต่างจังหวัดไปจังหวัดไหนวะเที่ยวทะเลที่ไหนวะ
ตาม
ตกกับรถบังคับนี่จ้ะ
ผมหันหน้าไง
ไอ้เชี่ยเขาเพิ่งไปถ่ายเองออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ถ่ายครับ
บอกว่าดีกว่า
อะไรพวกมันจะมาวะ
เชี่ยมันติดมินิเกมลูกไก่ว่ะ เราอะไรนะ
พี่รอน
พี่โชคไปทำอะไร
ให้แล้วให้แล้ว ตายละ
มีใครมีคนตกลงไปเหรอ
ไม่มีครับลุง
ท่านี้ทำไงอ่ะ
ลีนบาร์
ลีนบาร์
LEANBAR
DG เขาอยากได้เป็นอัลบั้ม
ถ้าเราชนะจำไว้เราได้อุ้มมันหมดแล้วสงครามมันก็จะจบ
ถ้าเราตายคือจบโลเลยใช่ป่ะลุง
ไอ้เหี้ยอะไร
ของมันจะหมดละของมันจะหมดละของมันจะหมดละ
ส่งจีแล้วไม่มาแล้ว
ของมันใช่ไหมพี่
ได้ของเราเลย
จุกมาสิจุกมานี่ดิ ดูคนหล่อเนาะ มุมเปิดที่เธอไม่สนใจ
ไอ้เหี้ยเกาตูดด้วยสัตว์
ของจริง
ตกมาเที่ยวเลยไอ้เหี้ยมันพี่เล่นตกกระโดดลงไปเองช่วยไม่ได้ก็ถือว่า
เมืองการ
ช่วยไม่ได้ครับ
การแข่งขันที่กูใส่อยู่ก็เรียกว่าคอด้วย
ตกไปก็ช่างแม่งไอ้เหี้ยพลาดเองผมยังไม่วิ่งเป็นลิงเลยอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยวันนี้ขอสักวันไหมแบบว่ากูสั่งพวกมึงลุยแล้วกูยืนดูดบุหรี่โก้อะกูเคยทำอ่ะ
เฮ้ยรถใครมา
รถไฟมานะพี่
ไม่น่ะข้างหลังทางนู้น
เออแท็ก
พวกตีลิงพวกตีลิง
รถไฟ
เข้ามาทางนี้
ไอ้เหี้ยแม่งมาฝั่งนู้นหรอ
เหยียบมึงใช่ไหมก่อนอยากเหยียบมึงเลย กระท่อมมาใบกระท่อมมาเร็วๆจะทำคลิป มีแล้วเดี๋ยวเขาก็จะถึงได้แล้ว
ไม่ผมจะขึ้นไว้ให้ถ้าพี่จะเอาจริงอ่ะถ้าพี่จะทำคลิปยังไงวะพี่
ชุบแป้งทอดมีคนหายปะ
มีไอ้เซิร์ฟ
เออ บินผ่านว่ะโหยเหี้ย
เดี๋ยวผมส่งให้พี่กิโลนึงแล้วกันพี่ตี
เท่อะเท่อะเหี้ย
ครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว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 เว้ย มาเว้ย ต้องปลุกใจหน่อยเหี้ยได้ปลุกพวกแม่งออกจากหลุมสักที ขุดพวกแม่งไป
อ่ะ อ่ะ เว้ย
เอาละครับผมสำนักงาน
ใครพิมพ์อะไรวะ
ไอ้ตีมึงจะเดินไปไหนมึงกลับมาก่อนดิค่อยเดินไปพร้อมกันดิ
ไอ้เซิร์ฟบอกว่ามันจะเอาแล้วมันไอ้เซิร์ฟมันอยู่ใต้ตีนมัน
ปิดเพลง ปิดเพลงดิ
วิ่งมาแล้ว
ไปพวกเรา
โอ้โหบางระจัน
ไปดิ
เดินไป
คนละบาทแล้วกันพี่ตีเหี้ยกลัววะ
โหมันเดินไม่พอมันเดินไม่พอมันเดินข้างบนด้วยอ่ะ
โอ้โหเชี่ยทำไมมันดูหนาตาจังวะของมันมันดูหนามากเลยเชี่ย เชี่ยของมันหนาจัด
พอถึงเสร็จโอ้
ว่าสะพานที่กู
วิ่งไปเจเคไป ไปเหี้ยกระโดดลงไปสะพานแล้ว
ตีไล่เวทตีไล่เวท
ตีไล่เวท
ไล่เวท
ไอ้โดดทำไมวะ
เอาไป
หน่อยเว้ยล่วงไปล่วงไป
กูเป็นหลบดิ
ไม่ต้องให้เล่นนะ
คนนี้ผมจองแล้วนะนี่ไง ไอ้ไม้ เฮ้ยเขาสับเปลี่ยนอาวุธเขามีวิชาคนเนี้ยโฮคาเงะคนนี้คนโฮคาเงะ
เฮ้ยโทษทีน้องชาย พี่น้องชาย
สวัสดีน้องชาว น้องชายสุดเลิฟ อ้าวเหี้ย ไปยังไงอ่ะ
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเนี่ยใครเนี่ย
อย่าไปตายผมจะ
สวยสวยสวย โดดไปช่วยเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนแล้วอุ้มชุบเพื่อนแล้วอุ้ม วันบุ้มฝั่งโน้น อุ้มไม่ได้ไอ้เหี้ยตรงนี้เดี๋ยวกูอุ้มคนเอง เหี้ย ชุบเพื่อนแล้วอุ้มชุบเพื่อนแล้วอุ้ม ชุบเพื่อนแล้วอุ้มชุบเพื่อนแล้วอุ้มชุบเพื่อนใครมีชุบ แทงไปเซิร์ฟปาดไปซัด ระเบิดมีถุงป้าไปอุ้มหน่อย
ไม่มีเลยลุง
ไม่ใครมีถุงไหมไปอุ้มมา เปธรรมดาก็ได้ฮัลโหลเปธรรมดาใครไม่มีไปเอาเปธรรมดามาเรียกอะไร
ได้ลงมีผมมีเปอยู่
ไปให้เพื่อน โรเบิร์ตไปนี่มาไปเปธรรมดามาก็ได้ รีบอุ้มรีบอุ้ม รีบอุ้มรีบอุ้มชุบเพื่อนแล้วรีบอุ้มไปโคไปอยู่ รีบไปรีบไป
วิ่งมาไกล เร็ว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  ยิงลูกซองสาดมาแล้ว
เขายิงมาแล้วลุงเขายิงมาแล้วลุง
ตึกโดนปืนละตึกโดนปืนละ
ทางนู้น น้อยหน่อยครับ หลบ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 
เร็ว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 
สวนไปเลยขี่สวนไปเลยครับขี่ไปเลยครับ
ว่าทำไร
ผมขึ้นรถไม่ได้ครับขึ้นรถไม่ ไม่ได้ครับ มันบั๊กมาเป็นสองคันครับผมไม่รู้ว่าทำไมทาง
มึงก็ขับไปดิ
ไปไม่ได้ครับรถมันบั๊ก
มึงก็ไปกับเพื่อนสิ
ลงไม่ได้ครับด้วยครับ
ไปขึ้นรถกับเพื่อน
ไปละไปกับโรเบิร์ตก็ได้ มาแล้วลุงสายกูฟังมาแล้ว
ไปเลยไปเร็วไปเร็ว
ไม่โรเบิร์ตตามรถรอดิไม่นะโรเบิร์ตตามรถรอดิ ไป เขาอะ
เราไปก่อน
เร็ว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 มาแล้วมาแล้ว
เร็วมันจี้แล้วเร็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 ว
ว่าโดนไม่ทันละไอ้เหี้ย
ครับ
ไม่เรื่องไอ้เหี้ย ตัดสินใจไม่เป็นไอ้สัตว์
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิวก่อนนะตายเชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ